สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอีกผม gongza ครับวันนี้กันในเกม Call of Duty Warzone กันอีกแล้วครับวันนี้ก็มาอยู่ในส่วนของแต่งโหลดเอาตามหนังกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาแต่งตามหนังที่มีชื่อว่า 13 ชั่วโมงทหารลับแห่งเบนกาซีนะครับผมจะแต่งแล้วจะเล่นเทพขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ
และตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare 3 เพิ่งเปิดตัวกันมา Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับ
มีทั้ง 2 แบบครับ ทั้งใช้ UID หรือว่าใช้แบบ ID Pass นะครับสะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแต่งนะครับตามอาวุธของตัวละครหลักในเรื่องนะครับในส่วนของแจ็คซิลวานะครับรับบทโดยจอห์นคาซินสกี้นะครับผมซึ่งปืนที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ M4 แล้วก็ส่วนในส่วนของปืนพกนั่นเองครับโดยปืนหลักของเขาก่อนแล้วกันนะครับจะเป็นในส่วนของโค้ M4A1 นะซึ่งในหนังเนี่ยเขาจะติดในส่วนของ holo นะครับกล้องอ่ะเป็น holo ซึ่ง holo ในเกมเนี้ยมัน จริงๆอันเนี้ยจะค่อนข้างจะคล้าย holo สุดแล้วเพราะว่ามันยาว เห็นไหมแต่ว่าการเล็งมันไม่ใช่ฮะ ก็เลยเลือกเป็นอันนี้แทนนะครับที่เหลือก็แต่งประมาณนี้นะครับก็จริงๆเขาจะใส่ในส่วนของไฟฉายด้วยนะครับเป็นตัวเลเซอร์นะกระบอกปืนประมาณนี้ใส่ grip นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของพันท้ายนะครับก็เน้นแต่ง control กระสุน30 นัดอีกแล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเค ก็เขาแต่งประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของปืนพกครับนะก็จะใช้ในส่วนของ Sig Sauer P226R นะครับซึ่งอันนี้ผมก็แต่งเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าให้มันมีกระสุนเพิ่มขึ้นสักหน่อยเพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างน้อยนะครับก็แต่งมาประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆในหนังนี่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะแต่นี่คือแต่งขึ้นมาหน่อยนะจะได้อย่างน้อยจะได้ยิงได้ง่ายขึ้นโอเคไปครับไปลองดูกันว่าเล่นโหลดเอาท์ของ 13 ชั่วโมงทหารลับแห่งเบนกาซีจะโหดขนาดไหนครับ Let's go ไหนลองใช้หน่อยสิกระสุน30ก็น่าจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ เฮ้ย อันนี้ยิงง่ายนะไปครับผมลุยกัน เพื่อนติ๊กลงนี่เหรอ จัดไป let's go แล้วเหมือนผมจะได้ตังค์ซื้อปืนแล้วนะ โอเคมา ได้ปืนแล้วครับมาปืนพกยังไม่มีฮะแต่มีปืนหลักก่อน ถือว่าได้อยู่ นี่เรามีไฟฉายนะ เรามีไฟฉายนะไฟฉายบางบาง <laughs> บางจะจัดโอ้ย ผมโดนใส่ก่อนอีกแล้วยิงไฟฉายเนี่ยจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ฮะถ้าอยู่ในด่านสว่างงี้ โอ้กับตายน่ะ อึ๊บแต่ก่อน ล้มล้มล้ม ช่วยเพื่อนไม่ทัน ตัวสปอตข้างหน้ามีคน ก็มาดิครับ ได้ปะเพื่อน ศูนย์หมดอีกแล้ว <laughs> โอ้โหเจอ SMG อันนี้ไม่ไหวครับ ข้างหน้ามีตู้เอาไฟไปเลยเพื่อนให้ โอเคหมดแม็กพอดี <laughs> โอ้ย กระสุนน้อยครับกระสุนยังประหยัด แต่มันก็คล่องตัวแหละแลกความคล่องเย้ย <laughs> โอ้ยิงได้ตัวหนึ่งก็ไม่ไหวอะ3ตัว อ้าวจบไวเฉย <laughs> ปืนพกไม่ได้ใช้เลย ปืนพกก็แรงอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละครับ คือที่ว่าปืนพกก็คือปืนพกครับ ไปครับผมลุยกันต่อในเกมที่2จะแห้งไหมให้ทาย เนียนนะเพื่อน มันลงรูไปแล้ว กดไปก่อนหมายว่าเพื่อน โหลดเอา อยู่ข้างหน้าเรา มาได้ใช้แบบครบเครื่องแล้วมา โอเคมีปืนพกด้วย1นัด นี่แม็กเดียวเท่านั้น ลำบากอยู่มีปืนพกจะได้ใช้ไหมฮะ <laughs> โอเค ได้กระสุนละ30นัดมา โอ้ระยะนี้ งั้นเขาต้องเข้าครับ รีโหลด ยิงกดไปเพื่อน เพื่อนล้มได้ไงอ่ะ โอเคล้มหนึ่ง เอาไปก่อน เอาไปก่อนเรียกเอาไปก่อน มาปะ โอเคใส่กอก่อน โอ้โห สู้ไม่ไหวครับปืนเขาไอ้นี่กว่าปืนเขารัวกว่าเราครับ มาครับผมโดดมาต่อเฮ้ยเรามีตังค์พอเย้ยสตูเพียบเลยพี่ชาย โอเคข้างล่างมีร้านค้าอยู่นะ
Buy station right here.
ร้านค้าอยู่ข้างล่างใช่ไหม โอเค เย้ยมีคนยิงมาอีก โอ้โหโอ้โห ไปยังไงดีไปยังไงดีโอ้โหหนี โอ้โหหนียังไง หนียังไงให้รอด หนีมาก่อนหนึ่ง โอเคสวย reload
Anyone got mid-cal round?
30นัดเท่านั้น โอ้โหไม่ตายไม่ตายได้ไงวะโอ้โหก่อแตกพอดีเลือดน่าจะเหลือแบบหนึ่งเลยวะ เท่าที่ดูนะเขาชักเป็นลูกซองพอดีอะ แล้วเพื่อนเหลือคนเดียวไม่น่าไหวเรียบร้อยครับ ที่อะไรที่8เลยเหรอโอ้โหโคตรเศร้า มาครับผมลุยกันต่อ แต่จริงผมว่าโหลดเอานี่เล่นยากนะเพราะว่ามันเป็นปืนพกไง ไม่เป็นไรครับ เราจะเล่นฮะ let's go ปืนพกไม่ได้ใช้เลยฮะใช้แต่ปืนหลัก <laughs> ซื้อปืนหลักเรามาใช้ก่อนถ้าหน้ามีคนลง เราช่วยไม่ได้ โอ้โห ล้มอีกหนึ่งสวยมาก โอเค ลุกมาเพื่อน ข้างหลังเหมือนจะมีคนอีกคนนึงนะ แต่ถือว่าโอเค นี่มีไฟฉายอะ <laughs> มีไฟฉาย แต่สู้ซะสว่างเลย สวัสดีครับพี่ชาย สมมติพอดี reload กำลังชูเพื่อน sniper ล้มไปแล้ว มีเหรอ โอ้โห กำลัง reload เลยเมื่อกี้ใส่เกราะพอดีไงแล้วเขาขึ้นมาฮะกดค้างเลยฮะเรียบร้อย loadout ลงมาตรงนี้โอ้โหลงมาแบบ ไม่ดีเลย มุมแบบแย่มากแต่เราเก็บได้โอเคมา loadout มาพร้อมปืนพก น่าใช้ปืนพกแล้วมั้งสภาพนี้ บนนั้นมีคนอยู่ปะ ปืนพกปะ ไหนแล้วว่าตรงเมื่อกี้ reload โยนมาหนึ่งที ล้ม โอ้โหโอ้โห จากไหนอะ จากไหนยิงมา นี่ยังไงล่ะ อ้าว หมดตีเฉย รอบนี้ผมขอปรับเปลี่ยนนิดนึงครับผมขอเอาปืนนี้มาใส่ในส่วนของอาคิโบแล้วกัน นะฮะอย่างน้อยจะได้รู้สึกว่า เฮ้ยได้แบบ <laughs> ยิงเยอะๆหน่อยยิงสู้ได้อยู่ โอเค แล้วก็ magazine ขอเป็น60แล้วกันนะฮะ แทนอะไรดี ถ้าเอาให้นี่แทนนี้แล้วกันฮะมาโอเค โอเคแต่งแบบนี้แทนครับ <laughs> แม็กน้อยจัดไม่ไหวมาครับผมลุยกันต่อ รอบนี้เรา แต่งปืนมาใหม่แล้วนะฮะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะแบบเหมือนไม่ได้ใช้ปืนอะนะ เพราะว่ามันไม่ไหวอะปืนพกมันเล่นได้แหละแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะกระบอกเดียวนั้นก็เลยแต่งคู่มานะครับ น่าจะดีขึ้นฮะ โอเค สูดหนึ่งทีสูดมาแล้วจ้า โอ้โห เอา มี3ตัวเลยเหรอโอ้โห อุตส่าห์ยิงล้มไป1ตัว มี3ตัวเอาแล้วคนแล้วผมโดนอ๋อฝ่ายที่ยิงโอ้โห ขึ้นมาไม่ทันได้มองอะนึกว่ามีแค่ตัว2ตัวไงมี3ตัว ลงที่ศพตัวเองได้ไหม ไม่รู้ครับ เก็บปืนหนึ่งมาเอ้ยปืนเรานี่หว่า โอเคอ๋อศพตรงนี้ด้วย ดีอยู่อะสู้หนึ่งที โยนหน้าไป เผื่อมีคนโดนบ้างบึ้มไปดิบึ้มไปดินั่นแหละ ไหนวะ ตาย โอเคปืนพกปูพรมกำลังมา ฝั่งนู้นยิงมานี่วา โอเคต้องโดดลงแล้วข้างล่างมีโอ้โหอะไรจะดวงดีขนาดนี้ เดี๋ยวแอบก่อนเพื่อน โอ้ยโอ้โหโดนทุกอย่าง Reload ผมเกือบตาย กระสุนเยอะแล้ว <laughs> รอบนี้กระสุนเยอะแล้วครับ โดนทุกทางเฮ้ยแต่รอบนี้ได้ยิงอยู่พอเปลี่ยนเป็น60 นัดโอเคเริ่มได้ยิงแล้ว <laughs> ชายผู้ไม่ยอมแพ้หน้ามีประตูครับเพื่อเราติ๊กให้เรายิงให้เลยมา last shot e-sport ข้างหน้าเรามีคน โอเค แอร์ไตมา หนีก่อน โอเคเรามีไอ้นี่โยนอยู่ โยนไปฮะ โอ้ตูเพียบเลยดิ โอเคปืนก็ไม่มีแต่ง ข้างล่างเหรอ หามุมยิง โอเคเกือบตาย reload รุ่นหนึ่งคนโอ้โหเยอะจังวะ เกาะก็ไม่มี แอร์ไตลงอีก ช่วยเพื่อนนะ โอ้ยมันยิงโดนอีก ต้องดันมาดิ แอร์ไตลงมาอีกแล้ว โอ้ เพื่อนช่วยไม่ได้อะ โอ้เกาะยังไม่มีเลยตอนนี้ <laughs> นี่ล่ะโอ้โหไม่ตายอีก โอ้โหแล้วเยอะซะด้วยดิ ล้มไปหนึ่ง
Contact.
ไปแล้วหนีก่อน ทันไหม ไม่รู้แต่ยิงไปแล้ว reload เมื่อกี้ของเราเองปะวะเหมือนของเราเองเลย สวยมากเพื่อนนั่นแหละ ขวาผมมี
Kill confirmed and we located the rest of them.
นัดเดียว ตายโอเค
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ไม่โชว์ได้ใช้เล่นทรงสี่ ข้างในมีคนเหรอ ดีพี่ชายหมดโอเคสวยมาก
Hunt them down.
ปูเลมยอกเหรอ สรุปไม่ได้ใช้ปืนละ <laughs> ปืนหลักไปไหนฮะไม่ได้ซื้อ ว้าบ้าเอ้ยแล้ว กำลังไอ้นี่เลย
We are returning you to the front.
เราลงใหม่ ได้แล้วเราจะเล่นตรงไหนดีครับศัตรูเยอะมาก
Earned it.
โอเค
You got reinforcements inbound.
ปืนก็ซื้อไม่ได้
Your squad mates redeploying.
ตรงนี้ไปได้ไหม
Well done.
ได้หน่อยนึงโอเค ฝากไปหน่อยนึงครับอึ๊บ มีของไหมครับ ไม่มีเลยเลย โอเคปูเลมยอก มา ตอนนี้คือเอาตำแหน่งก่อนฮะ
Gas is inbound.
โอเค reload ปูเลมยอกเหรอ โอเคล้มมันเอาให้หนึ่ง
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
ข้างหน้าเราเยอะมาก ข้างหน้าเราเยอะมาก ยิงมาก่อนหนึ่ง เอาอุ้ย sniper เหรอ ใจเขาได้จัดเลยอะ โอ้ชุบด้วยอะโอ้อันนี้เจ๋งมาก นะครับประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับในส่วนของโหลดเอา 13 ชั่วโมงฐานราบเบงกาซีครับก็โอเคนะก็เล่นได้ฮะแต่ว่าปืนพกนี่ คือที่แต่งคู่ไม้ไม่เล่นเลยครับไม่เป็นไรครับสนุกสนานแล้วกันครับกระบอกเดียวสนุกเล่นกระบอกเดียวเดียวแหละก็โอเคก็เล่นได้นะแต่ว่าแม็กมันน้อยไปแล้วก็มีปืนพกที่อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าในภาคนี้เลือดมันเยอะด้วยครับทำให้เล่นลำบากพอสมควรนี่มานี้แล้วกันฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ให้ผมอยากดูเรื่องอะไรต่อไปคอมเมนต์บอกมาได้ นะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ